สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์เนาะ ที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็จะเป็นเวลาตอน สองโมงกว่านิดๆ แอดก็ได้ทำวิดีโอ อี พี หนึ่ง นะคะ ไปแล้ว อันนี้เป็น อี พี สอง ก็จะใช้เสียงสดเลยนะ <laughs> ก็มาทำการเดินนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าสวนเฉลิมพระเกียรติพรรษา ครบ แปดสิบ พรรษานะคะ ก็หรือเขาจะเรียกว่าสนามช้างเนาะ ถ้าจังหวัดสุรินทร์เขาจะรู้จักก็คือจะอยู่ข้างๆสนามศรีนรงค์นะคะ หรือที่จะมีการแสดงของช้างหรือจัดงานช้าง ซึ่งในปีนี้ก็งานช้างก็เคาะวันแล้วนะคะ เคาะวันแล้วนะคะ วันที่ วันที่อะไรเนาะ วันที่ สิบหก ถึง เอ่อ วันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบเอ็ด มั้ง ถ้า ยี่สิบเจ็ด ค่ะ น่าจะ ยี่สิบเจ็ด เนาะ ถ้าจำผิดก็ขออภัยด้วย อันนี้แอดเดินผิดนะคะ อันนี้เป็นลู่วิ่งนะคะ เขาจะมีลู่เดิน ลู่วิ่ง แล้วก็ลู่ฝั่งนู้นคือปั่นจักรยาน แต่ว่าคือฝั่งนู้นน่ะ มัน มันร้อนนะคะ ต้นไม้มันยังไม่ขึ้นเนาะ และช่วงนี้ไม่มีคนแล้วนะคะ แอดก็เลยขออนุญาตเดินลู่วิ่งนะคะ <laughs> แต่ใช้ความเร็วในระดับเดินนะคะ <laughs> ก็มาครั้งนี้ก็รู้สึกว่าต้นไม้เออ ก็เขาก็เอามาลงใหม่นะ อันนี้ก็คือเป็นต้นไม้ล้อมลงเลยนะ มันก็จะโตไว มันโต คือเขาเอาขนาดไซส์ใหญ่มาอยู่แล้ว ก็ ก็ดีมันจะได้ไม่ร้อน คือที่สำคัญเวลาออกกำลังกายมันไม่ร้อนด้วยเนาะ นี่ขนาดแค่สองโมงนะ แต่สุรินทร์นี่แบบ แบบแดดร้อนจริงๆนะคะ แล้วก็เคยมีคอมเมนต์คนหนึ่งนะคะ ที่เขามาดูในตอนช่วงแสดงงานช้างเนาะ แล้วก็จะมีการแสดงช้าง แล้วพวกควานช้างเนี่ยเขาก็จะต้องแบบว่า เอ่อ แต่งกายที่เป็นลักษณะของคนสมัยแต่ก่อนเนาะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาชอบคนสุรินทร์นะคะ ที่จะมีลักษณะผิวแบบสีทองแดงนะคะ ใช่ค่ะ แอดก็มีค่ะ <laughs> แอดก็เป็นนะคะ <laughs> เพราะว่านี่นะคะ อุณหภูมิของจังหวัดสุรินทร์นี่ค่อนข้างที่จะ เอิ่ม สูงกว่าจังหวัดอื่นนิดนึงเนาะ เพราะว่าเราอาจจะอยู่ตรงใกล้แนวศูนย์สูตร เส้นศูนย์สูตรมากกว่าจังหวัดอื่นนะคะ <laughs> พระอาทิตย์ก็เลยฉายตรงมาที่นี่นะคะ นี่แค่สองโมงนะคะ ไม่ได้เหนื่อยเพราะ เพราะอันนี้นะคะ เหนื่อยเพราะว่าเดินออกกำลังกายนี่แหละค่ะ แล้วก็พูดไปนี่แหละค่ะ เออ ก็พามารีวิวแบบสดๆไปเลยนะคะ ก็วันนี้ได้มาเดิน ตอนแรกคิดว่า เดินไม่ถึงหรอก <laughs> เดินไม่รอบหรอก แต่คือมันย้อนกลับไม่ได้นะคะ <laughs> ทางเดินย้อนกลับไม่ได้ มีแต่ต้องไปหน้านะคะ ก็เลยบังคับให้ต้องเดินนี่ค่ะ แอดไม่ค่อยไปเดินมาออกกำลังกายเลยนะคะ ดูคนจะแซงแอดหมดแล้ว <laughs> เออ แต่ถ้าอยู่ในเมืองเนี่ยถือว่าดีมาก เพราะมันเป็นสถานที่แบบ เออ มันได้มาสูดอากาศ แล้วก็ได้มาออกกำลังกาย เออ แล้วก็ ถ้าแบบ คือคนจะมาที่นี่เยอะนะคะ คนสุรินทร์เขาจะมาที่นี่นะ ทุกวันนี้คือมันมันมีทุกอย่าง มันมีทางนู้นก็คือฟิตเนส เขาก็บริการให้ฟรี แต่ไม่รู้ว่าเครื่อง <laughs> ยังอยู่สภาพดีทุกเครื่องไหม ไอ้ก็ไปทำไปทำวิดีโออยู่นะคะ แล้วก็จะมี คลองเต้นแอโรบิกส์ แล้วก็จะมีสำหรับ เครื่องออกกำลังกายนะคะ พวกยืดเส้นยืดขาอะไรอย่างนี้นะ อยู่ฝั่งโน้นค่ะ ก็ รีวิวสัก ห้านาทีพอนะคะ คนข้างหลังจะแซงแอดแล้วนะคะ ก็เนี่ยอยู่ใจกลางเมืองเลยนะ ถ้าแบบว่า ทำดีๆนะ สุดยอด จริงๆ คือไม่ต้องไปไหนไกลหรอก <laughs> เพราะว่า มาพักผ่อนที่นี่อะไรเงี้ย มานอนกลางวันอะไรเงี้ย มาหลบร่ม มาคุยกัน ปองปิกนิกอะไรเงี้ยค่ะ เนาะ มีกิจกรรมแบบว่าให้เด็กมาเล่นตอนกลางวันอะไรเงี้ย เออ work work เพราะว่ามันจะมีลานตรงนู้นที่สำหรับการแสดง แล้วก็จะมี จัดกิจกรรมได้ แล้วก็จะมีตลาดเขียวทุก วันพุธกับวันเสาร์ตอนเช้านะคะ และเนี่ยเขาเตรียมงาน มีเตรียมงานนะ เมื่อกี้เห็นก็คือเขาเตรียมงาน งานผ้าไหมสุรินทร์นะ ห้าถึงเก้า กันยายน นะคะ ก็ถ้าใครสนใจผ้าไหมก็มาได้ น่าจะเป็นแบบว่า เป็นโดมที่มีแอร์นะคะ มีแอร์เดินข้างข้างในแอร์นะ เพราะว่า สุรินทร์สู้ไม่ไหว วันนี้แอดก็รีวิวเสียงเบาบ้าง ก็ต้องขออภัยนะคะ ถ้าใครมีไมค์เหลือก็บริจาคแอดได้นะคะ แอดรับบริจาคไมค์นะคะ <laughs> เพราะว่าไม่มีไมค์นะ เสียงมันก็ไม่ดีอยู่แล้วเนาะ โอเคนะคะ วันนี้ก็ใกล้เลี้ยวแล้วนะคะ ก็ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วย วันนี้แอดไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะทุกท่าน